ส่วนตัวก็ชื่นชอบในแบรนด์รถจักรยานยนต์ของ Suzuki เป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ ปีนี้นะงาน Motor Expo ครั้งที่ 39 ก็ไม่พลาดที่จะแวะไปเยี่ยมชมบูธของ Suzuki เหมือนเดิมครับ สำหรับในสายรถลุยนะครับ ไซส์เล็กของ Suzuki ที่เพิ่งเปิดตัวไปในประเทศอินเดียนะฮะ Suzuki V-Strom SX นะครับ รุ่นนี้เห็นตัวจริงแล้วก็บอกได้คำเดียวเลยครับ โดนใจสุดๆ จากข้อมูลที่เราพอจะหาได้ในตอนนี้นะครับ ก็เข้าไปเสพในเว็บไซต์ของ Suzuki ที่ฟิลิปปินส์นะฮะ ก็พอจะมีข้อมูลมาฝากกันบ้างเล็กๆ น้อยๆครับ V-Strom SX นะครับ ปี 2022 นะฮะก็คือรถมอเตอร์ไซค์ Adventure Touring ไซส์ย่อมๆครับ ที่ยกเครื่องยนต์สูบเดียวขนาด 250 cc ในรุ่น GSX 250R นะครับ ก็นำมาเป็นพื้นฐานในการสร้างรถรุ่นนี้ครับ ความจุเต็มคือ 249 cc นะครับ แบบ Single Overhead Camshaft นะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นก็คือระบบ Suzuki Oil Cooling System นะครับ ซึ่งจะลำเลียงน้ำมันเครื่องที่เข้าไปหล่อลื่นเครื่องยนต์ครับ แล้วก็มาพักเก็บไว้ในหม้อพักก่อนที่จะส่งกลับไปหล่อลื่น เพื่อลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับให้กำลังสูงสุดถึง 26.5 แรงม้านะครับที่ 9,300 รอบต่อนาที ถ้าหากใครเคยผ่านตาในรถรุ่นนี้ฮะก่อนหน้านี้ทาง Suzuki ใช้ไฟหน้าแบบกลมฮะ แต่ก็มีการ minor change อีกครั้งนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าความแข็งแกร่งใต้เปลือกที่เพรียวบาง เรียกว่าทำออกมาได้โดนใจสุดๆเลยครับ รูปทรงใหม่ที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เพรียวบางและดูปราดเปรียวขึ้นมากครับ V-Strom 250 SX นะครับ ใช้ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ Telescopic นะครับ ที่ให้ช่วงยุบตัว 120 มิลลิเมตรครับ ส่วนกันสะเทือนหลังนี่เป็นแบบโช้คอัพเดี่ยวที่ปรับ preload ได้มากถึง 7 ระดับเลยครับ เฟรมที่แข็งแกร่งนะครับ รองรับมิติของล้อหน้าขนาด 19 นิ้ว ส่วนล้อหลังนี่ดาวลงมาเหลือ 17 นิ้วนะครับ พร้อมด้วยชุดยางสไตล์แบบ Dual Purpose นะเรียกว่าทางดำก็ได้ ทางดินก็ดีไม่หยอกครับ แล้วก็ติดตั้งเบรกแบบ ABS Dual Channel ทั้งหน้าหลังเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่สูงสุดครับ เจ้า SX นี่ใช้เรือนไมล์แบบดิจิตอลขนาดใหญ่นะครับ อ่านง่ายแล้วก็แสดงผลข้อมูลนี่ครบครันเลยนะครับ มีช่องสำหรับเสียบ USB นะครับ แล้วก็ Suzuki Ride Connect นะฮะที่เชื่อมต่อด้วยอุปกรณ์สมาร์ทโฟน ผ่านระบบบลูทูธนะครับ แถมส่งท้ายด้วยระบบนำทาง Turn by Turn ที่ตอบสนองฉับไวแบบโค้งต่อโค้งเลยนะครับ Suzuki V-Strom 250 SX นะครับ เปิดจำหน่ายในอินเดียที่ราคา 211,600 รูปีนะครับ คิดเป็นเงินไทยกลมๆก็ประมาณ 94,000 บาทนะ แต่ก็อย่าลืมบวกภาษีนำเข้าเข้าไปด้วยฮะ ก็ลองแอบถามที่เซลล์ในบูธของ Suzuki นะฮะ ได้คำตอบมาคือว่าน่าจะอยู่ที่ราคา 160,000 ถึง 170,000 บาทครับ และมีให้เลือก 3 เฉดสีคือเหลือง ดำ และส้มครับ